สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเดตนะ tier list ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 นะครับสำหรับช่องของเราเนี่ยจะมีการอัปเดต tier list เกม BleachBraveSouls กันทุกๆเดือนอยู่แล้วนะแต่ว่าเดือนนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับอาจจะอัปเดตช้านะผมไม่มั่นใจว่าคลิปนี้เนี่ยจะลงวันไหนนะดีไม่ดีตู้กลางเดือนน่าจะประกาศหรือตู้กลางเดือนอาจจะมาก่อนแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยอันนี้ผมขอแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาดูการอัปเดต tier list ช่องของผมเนาะก็ tier list นี้นะครับจัดทำโดยผมคนเดียวเรียกง่ายๆว่านี่คือ tier list ของช่องผมก็ได้นะครับเพราะว่าการจัดทำเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ผมคนเดียวหมดเลยนะทุกตัวละครใช้ความคิดผมหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจนะหรือรู้สึกว่ามันไม่น่าไปอยู่ tier นั้นมันน่าจะไปอยู่ tier นู้นหรือ tier นี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนเลยนะครับเพราะตามที่บอกอันนี้ผมใช้ความคิดของผมหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับใครที่ทำให้ไม่พึงพอใจก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าตามที่บอกว่าเวลา tier list มันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนเนาะการจัด แต่ละตัวนะครับโอเคเมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดู tier list ของเรากันเลยนะสำหรับเดือนนี้ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเรามาเริ่มจากตัวละครชุดแรกนะครับแน่นอนว่าการอัปเดต tier list ของช่องผมเนี่ยตัวละครเกิดใหม่ก็ต้องอัปเดตใหม่ด้วยนะเพราะว่าเขาได้ ability เสริมได้ในเรื่องของความลงความแรงค่าพลังต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับตัวแรกก็เลยนะสำหรับเจเซนจูมารุเวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันเกิดใหม่ได้แล้วนะครับสำหรับเจเซนจูมารุในเวอร์ชันนี้เนี่ยก่อนเกิดใหม่เอาจริงมันดูดีเอาจริงๆเซนจูมารุเนี่ยก่อนเกิดใหม่ก็ดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมด้วยนะก่อนหน้านี้ที่ผมจัด tier list ให้เซนจูมารุเนี่ยจริงๆผมให้เธอต่ำกว่าเกณฑ์นะตอนที่เกิดใหม่ตอนที่ก่อนเกิดใหม่นะครับเพราะว่าผมจำ skill เธอผิดนะครับก็บางทีตามที่บอกเวลาจัด tier list มันอาจจะมีการผิดพลาดบ้างนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเซนจูมารุเนี่ยก่อนเกิดใหม่นะ gameplay ผมมองว่าดูดีอยู่แล้วนะครับจากที่ไปลองใช้มานะมี skill 2ที่เป็น skill ไฮโลไอตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการติดขัดในเรื่องของการ cooldown skill แต่โดยภาพรวมมันต้องไปพึ่ง skill 1ซึ่ง skill 1เธอคือดูดีนะครับสอบผ่านนะครับแล้วหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยได้ความแรงต่างๆมาลิงก์อาจจะน่าผิดหวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นลิงก์เฉพาะเนาะต้องโจมตีใส่ตัวละครที่ติด สถานะผิดปกติแต่ว่าได้ passive เพิ่มความแรงมาแทนนะครับค่าพลังก็ไม่น่าเกลียดเลยโดดมาเกือบ890ด้วยนะโดดมาค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเซนจูมารุเนี่ยผมอัปเดต tier list ให้หลังจากการเกิดใหม่นะผมว่าไปอยู่ rank A ได้เลยนะไม่เขินเลยนะไปอยู่ rank A ได้สบายเลยสำหรับเซนจูมารุผมมองว่าดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวละครต่อมานะครับสำหรับคิริโอเนาะคิริโอเนี่ยจริงๆ คือเธอออกแบบมาเพื่อเป็นตัวละคร PVP ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าหลังจากที่เธอเกิดใหม่เนี่ย ability ที่ได้มาเนี่ยมันมีในส่วนของตีไม่ติดสถานะปกติได้ damage แรงขึ้น 50%ด้วยนะครับแล้วก็ gameplay มันก็ไม่ได้น่าเกลียดสายโจมตีระยะไกลเนาะก็ตีปกติมันจะขี้โกงหน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้าง safe นะครับแต่แน่นอนว่าคิริโอยังไม่มีในเรื่องของยกเลิกการ์ดแต่ว่าตัวเธอเนี่ยมีในเรื่องของ boost กับ heal นะซึ่งสายโจมตีปกติเนี่ยมันไม่ได้เน้น skill อื่นเลยเน้นแค่ skill 2 มาดูว่า skill อะไรใช้กับเธอได้บ้างนะครับ skill 2ของเธอเนี่ยแน่นอนว่าใช้ได้อยู่แล้ว มันได้ทั้ง boost ได้ทั้ง heal นะ ก็เกิดใหม่มาได้ความลงความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าตาขนาดนั้นนะ ถึงจะมีตีไม่ติดสถานะปกติแรงขึ้น 50%ก็จริง แต่ว่าเอา damage โดยภาพรวมก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรมากนะ เพราะฉะนั้นผมจะให้คิริโออยู่ตรงโซน B แล้วกันนะ จริงๆ คือก้ำกึ่ง ผมลังเลระหว่าง A กับ B แต่คิดไปคิดมาผมให้ B แล้วกันสำหรับคิริโอนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับของชุดเกิดใหม่หน่วยศูนย์นะเทนจิโร่นะครับเทนจิโร่เนี่ยหลังจากการเกิดใหม่ต้องบอกเลยว่าดูดีตามที่คาดหวังนะครับเทนจิโร่ก่อนเกิดใหม่เนี่ยดูดีอยู่แล้ว แต่พอเกิดใหม่ได้ความลงความแรงเสริมเข้ามาแล้วใช้งานง่ายมากๆครับเทนจิโร่พอเกิดใหม่เนี่ยค่า SP สูงมาถึง 886 หน่วยเลยสูงที่สุดในบรรดา 3 ตัวละครเกิดใหม่จากหน่วยศูนย์เนาะลิงก์ก็ใช้งานง่ายและก็ดีด้วยนะครับ เพิ่มความแรง skill 20%เมื่อเลือดเต็มนะครับ passive บวกความแรง skill อีก 30%เมื่อเลือดเต็มนะครับ และยังมีในเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม Movement Speed อีกนะ ความเร็วของตัวละครสีฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% Ability ที่เขาเสริมมาแต่ละอย่างเนี่ยได้ใช้งานทั้งนั้นเลยสำหรับเทนจิโร่นะ gameplay โดยภาพรวมก่อนเกิดใหม่ก็ใช้ได้ดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ ในการเคลียร์ monster เนี่ยมันเคลียร์ไม่ยากเลยมีความกว้างการออก skill เคลียร์ monster หนึ่งหมู่เนี่ยหนึ่งกลุ่มเนี่ยมันไม่ยากเลยสำหรับเจ้าเทนจิโร่ถ้าไม่ตายแถมยังมีชุบชีวิต แต่ละคนด้วยนะทำให้แต่ละคนสามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นเทนจิโร่เนี่ย เกิดใหม่ผมมองว่าเก่งระดับหนึ่งเลย ผมจะให้เขาไปอยู่ tier S ครับตัวนี้เหมาะสมสำหรับอยู่ tier S นะส่วนตัวผมมองว่าเหมาะสมเลย ตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ระดับบนๆของ tier S ก็จริงแต่ว่า ผมมองว่าตัวเขาอยู่ได้นะ ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของล่างๆ หรือกลางๆเนี่ยผมมองว่าเขาอยู่ในทึ่งๆนี้อยู่แล้ว แต่ผมมองว่าตัวนี้ต้อง S นะ A ผมมองว่ามันจะต่ำเกินไปหน่อยก็เลย ให้เทนจิโร่มาอยู่ S เป็นตัวละครเกิดใหม่ตัวหนึ่งที่ออกแบบมาได้เก่ง ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวละครใหม่กันบ้างนะครับ กับซุยฟงในตู้กลางเดือนเนาะซุยฟงเนี่ย ability ภาพรวมคือดูดีนะ ความลงความแรงมี แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตายตรง gameplay ทุกคน skill 2มันเป็น skill ที่แบบโบราณโบราณไปหน่อยอ่ะเป็น skill แบบดูดอ่ะไอ vortex โง่ๆยืนเฉยๆเลยอ่ะนะมันจะรวบตัวละครที่อยู่ข้างหน้า แล้วมันเป็นแบบ ปล่อยทิ้งเอาไว้ทุกคนมันไม่ได้แบบเป็นติดตามหรือว่าพุ่งไปข้างหน้าอะไรเลยอ่ะมันแค่แบบยืนเฉยๆ monster ก็โดนดูดจากข้างหน้านะตัวนี้เนี่ย gameplay ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับซุยฟง ability ต่างๆ ความลงความแรงผมว่าดูดีนะ ไม่ว่าจะเป็น passive แบบเลือดเต็มลด cooldown skill ให้ความแรง skill บวกตรงๆ เลือดเต็มก็บวกให้นะทีมปาร์ตี้อะไรพวกนี้ก็บวกให้ตีติดปกติก็แรงขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ เสียดายตรงเรื่อง gameplay นะแถม ไม่มีความกว้างของ skill อีกนะมันทำให้เล็ง skill ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอาจริงคือถ้าเกิดคุณทำ damage ได้แบบโจมตีโดนนะแล้วแบบโดน skill 3โดยที่แบบ damage peak เนี่ยผมว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับเพราะว่าเขามีในเรื่องของติดสถานะปกติแรงไปด้วยสำหรับซุยฟงนะครับแต่ว่าตัวนี้เอาจริงคือตายตรง gameplay หน่อยหนึ่งเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ซุยฟงเนี่ยมาอยู่ตรง S นะคือจริงๆว่ากำลังคิดอยู่ว่า A กับ S แต่เจ้าซุยฟงเนี่ยมันแรงกว่าทันจิโร่เยอะเลยนะครับมันตัวละครสมัยใหม่ตัวละครสมัยใหม่ ability มันจะแรงอยู่แล้วนะผมเลยมองว่าให้ความแรงโดยเฉพาะเลยสำหรับซุยฟงนะครับให้ไปอยู่ S นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครต่อมานะครับกับป๋าเคียวราคุนอกจากตู้กาชากลางเดือนตู้เดียวกันนะครับเคียวราคุในเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีปกติครับออกแบบมาได้ดูดีเลยนะเขาเป็นตัวละครสายโจมตีปกติระยะไกลนะก็เล่นง่ายๆนะสำหรับ skill เนี่ยมี skill ที่ได้ใช้ด้วยนะก็คือ skill 2นะครับจะเป็น skill Super Boost ครับแน่นอนว่ามันใช้งานได้ดีมากๆสำหรับสายโจมตีปกติเนาะทำให้ damage เพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่ดีด้วยนะครับเป็นลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงสุดในเกมถึง 30% เลยนะครับพอไปดู ability เขาก็จะมี ability เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแบบดิบๆให้เลย 60% นะครับตัวนี้ออกแบบมาตีกิลด้วยนะมีความสามารถในการตีกิลเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติผู้สังหารหรือจะเป็นในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนะมีในเรื่องของ buff ทีมก็ได้นะเสริมทีมก็ได้นะบวกความเสียหายโจมตีปกติให้ตัวละครสีแดงในปาร์ตี้นะฮะแน่นอนว่าตัวเขาก็เป็นสีแดงก็แรงขึ้นไปด้วยนะยกเลิกเกินยกเลิกการ์ดก็มีเผื่อเอาไปเล่นในคอนเทนต์อื่นๆนะครับก็เล่นง่ายๆ gameplay ก็ดูดีนะเคียวราคุตัวนี้ผมมองว่าเก่งระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้น tier list ที่ผมจะให้นะ rank ของเขาเนี่ยผมมองว่าอยู่ double S ได้เลยสำหรับเคียวราคุเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มันเล่นง่ายๆมันตอบโจทย์ง่ายๆแล้วมันก็แรงนะครับไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลยก็แค่ตีตีอย่างเดียวกด buff ได้เท่าที่จะกดได้นะแล้วก็ตีอย่างเดียวแค่นี้เลยเคียวราคุเป็นตัวละครที่เก่งระดับหนึ่งเลยสำหรับสายโจมตีปกติระยะไกลนะครับตัวละครต่อมานะครับกับไอเซนโซสุเกะเนาะก็เป็นเวอร์ชันที่หลายคนรอคอยนะกว่าจะรีเมคมานะครับรีเมคมาครั้งนี้สมกับที่รอคอยนะครับออกแบบมาได้เก่งเลยนะสำหรับไอเซนในเวอร์ชันนี้นะครับ ไอเซนในเวอร์ชันนี้เนี่ยลิงก์อาจจะแปลกๆไปนิดหนึ่งนะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายทำไมตายนะบอกตามตรงว่า ถ้าไม่ตายแรงๆในตอนนี้นะผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลเยอะเท่ากับครั้งก่อนแล้วเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันจะมีตีกิวมันสามารถทะลุได้เนาะครั้งนี้ มันทะลุไม่ได้แล้วนะมันระเบิดได้แต่ถามว่าถ้าไม่ตายแรงยังดีอยู่ไหมผมก็มองว่ามันก็ยังดีนะครับมันแค่ไม่ได้ OP เหมือนเมื่อก่อนที่แบบดันตีกิวมันทะลุคุณสามารถเอาไปใช้งานในดัน Limit Breaker Quest ได้นะเพราะว่าบอสใน Limit Breaker Quest มันก็แข็งเหมือนกันนะครับสำหรับไอเซนแน่นอนว่าถ้าไม่ตายแรงมากๆถ้าเกิดมองในส่วนของโฟกัสถ้าไม่ตายเนาะได้ ability กับลิงก์รวมกันเนี่ยความแรงถ้าไม่ตายบวกไปเลย 100% นะมี ability บวกเลือดเต็มอีกเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด 20% อันนี้ก็ส่งผลกับถ้าไม่ตายเนาะมีใน ability ในส่วนของทีมปาร์ตี้นะตัวละครสีส้มเนี่ยความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับอันนี้คือแยกออกมานะตีติดสถานะปกติอ่อนแรงแรงขึ้น 40% แน่นอนทำให้ตายทำศัตรูติดสถานะปกติอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงลดเกราะที่ มันส่งผลกับทำให้ตายคุณมากๆนะเพราะว่าการลดเกราะบอสเนี่ยมันมีติดมาให้อยู่ 1 ขั้นแล้ว คุณไปทำ ability น้ำหอมเสริมอีกขั้นหนึ่งโคตรคุ้มเลยนะบอสนี่คือยุ่ยคุณกดถ้าไม่ตายบอสแทบปลิวหาย ต่อให้บอสไม่ปลิวหายคือโดนสกิดอีกนิดนึงก็จะปลิวอยู่แล้ว แล้วก็ปิดท้ายที่ Boost SP 80%ซึ่งมันส่งผลให้ทั้ง skill และท่าไม้ตายแรงขึ้นมากๆครับไอเซนเลยเป็นตัวละครที่มันแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น skill หรือท่าไม้ตายตัวนี้แรงเลย แต่ว่าขาดอย่างเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไปไม่สุดในด้านของท่าไม้ตายเขาไม่มีเบิ้ลฮิตท่าไม้ตายนะครับแต่ถ้าเกิดไปมองในเรื่องอย่างอื่นเนี่ยมันถามว่า ไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้ครับ แต่มีจะดีกว่านะแต่มันไม่มีให้อยู่แล้วมันถามว่ามันด้อยไหมก็ไม่ได้ด้อยสำหรับไอเซนนะครับมีในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรง skill อีก 40%นะสำหรับไอเซนนะครับ gameplay ดูดีด้วยทั้ง 3 skill เคลียร์ monster ได้ง่ายเลย ความกงความกว้างระยะของไอเซนอ่ะคือมันดูดีนะ ability ส่วนใหญ่ของไอเซนออกแบบมาได้ดูดีเลย มีหมดไม่ว่าจะเป็นยกเลิกการ์ดตีมุดดงมุดดินเพิ่มความกว้าง skill ให้คุณเลยนะครับไอเซนเลยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายระดับหนึ่งแล้วก็ยังคงความแรงทั้ง skill และท่าไม้ตายอยู่นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งสำหรับตัวละคร ที่ตามเนื้อเรื่องทั่วไปนะสำหรับไอเซนนะครับ ก็เพราะฉะนั้น ผมจะให้ไอเซนอยู่ 3S เลยนะครับเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องปกติเนี่ยที่ได้ tier สูงเลยนานๆทีถึงจะมาแบบนี้นะก็สมกับที่รอคอยสำหรับไอเซนในเวอร์ชันนี้นะครับมีไอเซนเก่งก็ต้องมีไอเซนกากกันบ้างนะครับเมื่อกี้ดูไอเซนเก่งไปแล้วมาดูไอเซนกากกันหน่อยนะสำหรับไอเซนเขียวนะครับตัวนี้โอ้โหไอเซนร่างนี้กากมาก <laughs> ก่อนเกิดใหม่นี่คือแบบโอ้ไม่ได้เรื่อง <laughs> gameplay นะตัวนี้มันตายที่ gameplay นะไอเซนยุคนั้นเนี่ยตายที่ gameplay เยอะมากนะตัวนี้ skill 1ห่วยแตกนะ skill 2ก็ห่วยแตกเหมือนเดิมนะมันแคบแล้วมันก็ cooldown นานนะเป็น skill ไฮโลโง่เลยนะครับ cooldown นานไม่พอนะการออกแอนิเมชันในการเคลียร์ monster มันกระจอกอีกด้วยนะไปหวังพึ่ง skill 1เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า skill 2เนี่ยมัน cooldown ช้าพอไปหวังพึ่ง skill 1โอ้โห skill 1โคตรกากเลยมันเป็นผลักแบบ ไม่ได้ผลักแบบสมัยใหม่นะทุกคนไม่ได้ผลักแบบค่อยๆดันไล่ระดับไอ้นี่ผลักแบบผลักจ๋านะแบบโอ้เป็น skill ที่ ห่วยมากนะดีแล้วสมัยนี้ไม่มีนะครับสำหรับ skill แบบไอเซนเขียวตัวนี้นะอันนี้แค่พูดถึง skill ก็ห่วยแล้วนะครับตัวนี้เอาง่ายๆเลยข้อดีหลังจากการเกิดใหม่ลิงครับลิงได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่ามันติดทั้งหมด 16% ลิงเป็นจุดขายที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ ability หลังจากการเกิดใหม่ดูดีขึ้นไหมก็ดูดีขึ้นความลงความแรงมีให้แต่ตัวนี้มันตายตั้งแต่กำเนิดแล้วทุกคน มันตายตั้งแต่ gameplay แล้ว ability มันจะดีขนาดไหนแต่ gameplay มันฉุดลังให้มันกระจอกมันก็คือกระจอกนะครับเพราะฉะนั้นไอเซนในเวอร์ชันนี้เนี่ย เอาไปเลยนะผมให้ไป C แล้วกันนะไปอยู่ระดับแบบไอเซนส้มนะผมให้โดยเรื่องแบบความแรงเพิ่มเข้ามาเลยจาก D ไปอยู่ C นะครับไอเซโนสุเกะเนี่ยไปรอเกิดใหม่ผมคาดการณ์ว่าก็อยู่ C ไม่แตกต่างกัน ability เซโนสุเกะถ้ามันเกิดใหม่นะมันดีขนาดไหนมันก็ต้องไปอยู่ C เพราะมันอารมณ์แบบไอเซนเขียวเลย นะครับก็ต้องรอดูแต่ถ้าเกิดมัน ability แบบเบิร์นฮิตบวก10นี่อาจต้องคิดใหม่ ต่อมานะครับสำหรับอิจิโกะที่มีกันทุกๆบ้าน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ร่างแจกฟรีนะครับหลายคนอาจจะสับสนนะร่างสีม่วงกับสีส้มนะครับแต่สีส้มตัวนี้ผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมนี้มานานๆเนี่ยโอ้น่าจะมีกันแบบทะลุ limit ไปแล้วนะสำหรับอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับก็เป็นไปตามที่หวังนะสำหรับอิจิโกะส้มในเวอร์ชันนี้ตัวนี้เนี่ยก่อนเกิดใหม่เอาจริงคือดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะเห็นหน้าตาแบบนี้แต่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นตัวละครระดับต้นๆของสีส้มเลยก็ว่าได้สำหรับอิจิโกะในเวอร์ชันนี้นะตอนออกมาก็ดีนะครับไอชุดตัวละครไอเซนอิจิโกะเคมบาจิเนี่ยเกิดใหม่เนี่ยข้อดีคือถ้าไม่ตายของพวกเขาทั้ง3คนนะครับ มันสามารถสาด skill ต่อได้ทั้ง3 skill หลังจากที่เกิดใหม่นะแล้วพอตัวละครพวกนี้เกิดใหม่มามันได้อะไรมันได้ความแรงครับตัวนี้เนี่ยค่า SP ไปถึง878หน่วยเลยนะครับลิงก์ก็ดีลิงก์อาจจะเป็นลิงก์เฉพาะนิดหนึ่งนะมันต้องสร้างความเสียหายใส่ตัวละครที่ ไม่ติดสถานปกติถึงจะแรงขึ้น 16% นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนเสริมช่วยนะแน่นอนว่ามันช่วยกับอิจิโกะโดยตรงเลยถ้าเกิดไปใส่กับตัวอื่นถามว่าได้ช่วยไหมมันก็เป็นเฉพาะทางนะตัวละครที่ไม่มีสถานปกติก็อาจจะมาใส่ได้นะครับและในเรื่องความแรงต่างๆก็มีเพิ่มเข้ามาสำหรับอิจิโกะในเวอร์ชันนี้นะมีความลงความแรงต่างๆเพิ่มเข้ามา ability ดั้งเดิมถามว่าดูดีไหมก็ดูดีอยู่แล้วนะครับขาดแค่อย่างเดียวคือยกเลิกการสองอย่างดิความกว้าง skill ด้วยอิจิโกะตัวนี้มันจะเสียหายหน่อยตรงที่ไม่มีความกว้าง skill นะครับแต่ถามว่าเล็งยากมากมายไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับโดยภาพรวมผมมองว่าตัวนี้มันก็ ดูดีระดับหนึ่งผมให้มาอยู่ S แล้วกันนะครั้งแรกคือจะให้อยู่ A เว้ยแต่ว่าผมนึกว่าผมคิดได้ว่าอิจิโกะตัวนี้เนี่ยหลังจากศาสตร์ไม่ตายอ่ะมันสามารถรัว skill ได้อีก3 skill อ่ะ มันรีมาใหม่ผมเลยมองว่าตัวนี้ก็ให้อยู่ S แล้วกันให้ในเรื่องของความลงความแรงศาสตร์ skill เน้นๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บนๆของ S มันอาจจะอยู่แบบล่างๆเยื้องๆกับ A นะครับแต่ว่า ผมมองว่าตัวนี้เหมาะที่อยู่ S ก็เลยให้มาอยู่ S นะสำหรับอิจิโกะนะครับต่อมานะครับสำหรับเคมบาจิม่วงนะก็จากซีรีส์เดียวกันนะครับตัวนี้อารมณ์คล้ายๆอิจิโกะเลยนะครับทำให้ตายเปลี่ยนร่างได้เหมือนกันเกิดใหม่มาได้ในเรื่องของความแรงเข้ามาโดดๆเลยนะครับตัวละครพวกนี้คือแบบได้ความแรงมาลิงก์ดูดีขึ้นนะคิมบาจิตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ไม่มีในเรื่องของลด cooldown แต่พอเกิดใหม่มาได้ในเรื่องของลด cooldown นะตัวนี้มีประโยชน์ด้วยได้ในเรื่องของโบนัสสงครามผมลืมพูดไปอิจิโกะส้มเมื่อกี้ก็ได้ในเรื่องของความมีประโยชน์ด้วยนะผมให้ค่าความมีประโยชน์ของเขาด้วยเป็นตัวละครบันทึกสงครามนะครับเป็นตัวละครโบนัสเนาะเคมบาจิตัวนี้เช่นกันได้เป็นโบนัสบันทึกสงครามนะครับแต่ถามว่าไม่มีบันทึกสงครามมันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับเกิดใหม่มาได้ความแรงมาโดยภาพรวมตัวนี้ก่อนเกิดใหม่มันก็ดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับตีมุดดงมุดดินก็มีให้ขาดเหมือนอิจิโกะก็คือในเรื่องของยกเลิกการ์ดนะครับแต่โดยภาพรวมตัวนี้สาด skill ได้ง่ายๆการออก skill มันไม่ได้ยากนะครับเล็ง skill ค่อนข้างง่ายเลยสำหรับเคมบาจินะแล้วก็ถ้าไม่ตายหลังจากใช้ก็สามารถ reload skill ได้ใหม่ทั้ง3 skill นะคือรีใหม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมให้เคมบาจิเนี่ยอยู่ tier เดียวกับอิจิโกะเลยก็คือ US นะครับตามที่บอกนะว่า US เหมือนกันไม่ใช่ว่าเก่งเท่ากันหมดนะครับมันก็จะมีระดับล่างระดับบนด้วยนะซึ่งบางตัวเนี่ยมันอาจจะแบบอยู่ล่างๆอยู่เยื้องๆกับ A นั่นแหละแต่ผมมองว่ามันเหมาะที่จะอยู่ S หรือบางตัวมันอาจจะเก่งเกือบจะไป double S แล้วแต่ผมมองว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่ถึง SS ก็เลยให้ไปอยู่ S นะครับประมาณนี้นะไม่ใช่แบบ เรียงตามความเก่งนะครับเผื่อเพื่อนๆใหม่เผื่อเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ เซตสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครชุดสุดท้ายนะก็จะเป็นชุดของวาเลนไทน์ปี 2024 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เลยนะก็แน่นอนนะนอกจากความน่ารักสดใสแล้วเนี่ยความเก่งก็เป็นที่ประจักษ์อีกด้วยนะครับผมจะเริ่มจากมาชิโร่ก่อนเลยนะก็มาชิโร่ในเวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่เก่งและดีที่สุดของเธอแล้วนะออกแบบมาได้เก่งมากๆเลยสำหรับ มาชิโร่ในเวอร์ชันนี้เนาะ อย่างแรกเลยนะครับมาชิโร่ได้ในเรื่องของความมีประโยชน์ไปแล้วนะลิงก์ของเธอเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ drop น้ำหอมใหญ่สีเขียว 5 ขวด อันนี้เป็นในส่วนของลิงก์นะครับคุณสามารถเอาไปสวมใส่ให้ตัวละครอื่น ได้นะตัวอื่นจะได้ ability นี้ไปด้วยนะเป็นการ drop น้ำหอมใหญ่ตัวแรกของเกมเลยนะครับและในส่วนของ ability ก็มีประโยชน์เช่นกันนะได้ในเรื่องของ drop น้ำหอมเล็ก 5 ขวดแต่ว่า ability ต้องเอาไปเล่นเองนะมันจะไม่เหมือนลิงก์ที่สามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นได้นะครับในเรื่องของ gameplay แน่นอน gameplay มาชิโร่ดูดีทั้ง3 skill นะ เป็น gameplay ที่เน้นขายความกว้างครับการเคลียร์ monster 1ชุดผมมองว่าเล็ง skill ไม่ยากในการเคลียร์ monster 1ชุดผมมองว่าเคลียร์ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าทั้ง3 skill มันมีความกว้างนะครับยกเว้น monster กระจายแบบคนละทิศคนละทางแบบกระจายมากๆอันนั้นอาจจะแบบมีการเคลียร์ไม่หมดนะครับแต่ถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มนะแบบกระจายระดับหนึ่งไม่ได้กระจายแบบกระจายแบบเวอร์อันนี้ผมมองว่าเล็ง skill ไม่ยากเลยมันจัดการ monster ใน1กลุ่มได้นะครับสำหรับมาชิโร่เพราะว่า gameplay ของมาชิโร่มันกว้างยกเว้นว่าคุณปล่อยแบบ คนละทิศ <laughs> อันนี้อาจจะไม่โดนนะถ้าปล่อยคนละทิศนะครับถ้าปล่อยไปทางแนวเดียวกันทิศเดียวกันนะอันนี้โดนนะยิ่ง monster เป็นหมู่ๆเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ability มาชิโร่แน่นอนความแรงให้มาด้วยนะตัวละคร drop สมัยใหม่ต้องมีความแรงมาควบคู่ด้วยนะครับมาชิโร่จะได้ในเรื่องของ เบิ้ล hit skill บวก2นะครับตีตัวละครที่ติดสนามโจมตีต่างๆเนี่ยแรงขึ้นไปเลยนะไม่ว่าจะเป็น ability จากทีมปาร์ตี้หรือ ability เดี่ยวๆของเธอนะแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ตัวละคร สีเขียวเนี่ยติดสถานปกติง่ายขึ้นนะเอามาเล่น combo กับตีตัวละครติดสถานปกติแรงขึ้นไปอีกนะครับมาชิโร่มีให้ทั้งยกเลิกการ์ดแล้วก็เพิ่มความกว้างของ skill มีลด cooldown skill ให้ด้วย 12% นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทั้งเก่งทั้งมีประโยชน์นะเป็นตัวละครที่ดูดีเลยสำหรับมาชิโร่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้เขาเนี่ยอยู่ระดับ Double S นะสำหรับ rank ของเขานะครั้งแรกผมก็ชั่งใจอะ Triple S กับ Double S <laughs> ผมลังเลแล้วลังเลบ่อยมากนะแต่คิดไปคิดมาให้ Double S แล้วกันนะ ตัวละครต่อมานะครับสำหรับฮินาโมริโมโมะนะครับหลังๆฮินาโมรินี่มาทุกปีเลยนะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆซัมเมอร์ฮาโลวีนครั้งนี้ก็วาเลนไทน์นะหรือว่าจะเป็นร่างปกติก็แล้วแต่นะเริ่มมาแล้วนะครับก็หลังๆเกลบน่าจะแบบเห็นตัวละครที่ไม่ค่อยออกมาหน่อยนะสำหรับฮินาโมริก็ขายได้นะเวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์นะน้องก็ออกแบบมาเป็นตัวละคร drop ตามคอนเซปต์นั่นแหละนะครับสำหรับน้องฮินะในเวอร์ชันนี้นะจะเป็นตัวละคร drop อารมณ์แบบ มาชิโร่เมื่อกี้เลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวละครหนักในทางของ drop หยาดน้ำครับลิงก์จะเป็นการเพิ่ม drop หยาดน้ำและในส่วนของ ability เนี่ยก็ drop หยาดน้ำได้ค่อนข้างหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ให้อีก 20%ไปอยู่ใน ability แล้วก็มี fix drop แบบอีก 10 หยาดด้วยกันนะครับ อันนี้คือส่วนของความมีประโยชน์ของเธอเลยนะ คือออกแบบมาเพื่อเป็นตัวละครฟาร์มน้ำหอม ธาตุสีม่วงหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ฮินาโมริเนี่ยมีในส่วนของความแรงมาให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตีตัวละครที่ไม่ติดสถานปกติเนี่ยแรงขึ้น 100%นะครับ หรือความแรงที่ไม่ได้แบบดิบๆไปเลย 60%นะ แล้วก็ฮินาโมริมีทั้งยกเลิกการ์ดมีทั้งเพิ่มความกว้าง skill แถม skill ของฮินาโมริเนี่ย skill 2ยังเป็น super buff อีกด้วยนะทำให้ทั้งทีมเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ แต่ ข้อดีอ่ะนั่นคือข้อดีคือมันได้ในเรื่องของความแรงต่างๆ ให้เพื่อนให้เราแรงขึ้น แต่ถ้าคุณหวังว่าจะเอาฮินะไปเล่นแบบคนเดียวโซโล่ไปเล่นแบบดันต่างๆกะแบบเล่นตัว main นะครับฮินะเนี่ยมันจะ cooldown ช้าจาก skill 2จะต้องไปเน้นใน skill 1ซึ่ง skill 1ของน้องฮินะไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยครับเป็น skill กลางๆเฉยๆบางคนไม่ชอบด้วยนะครับจะเป็น skill แบบไล่ระดับครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของฮินะจะเน้น skill 1เป็นหลักซึ่ง skill 1ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ผู้เล่นทุกคนนะ skill 1มันเลยไม่ได้ดูดีมากนะครับมาตายที่ skill gameplay นั่นแหละนะครับ แต่ฮินะเนี่ย มีในเรื่องของ ability ต่างๆที่มาช่วยได้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลดเวลาติดสารพัดปกติให้ด้วยนะตัวฮินะเนี่ยไม่ติดสารพัดปกติอะไรเลย 100% นะเพราะฉะนั้น ผมจะให้ฮินาโมริเนี่ยอยู่ S ครับครั้งแรกผมจะให้อยู่ต่ำกว่า S ด้วยแต่ผมคิดไปคิดมาเฮ้ยมันดูแปลกๆเพราะว่าเธออยู่ต่ำกว่า S <laughs> เพราะน้องยีนะความแรงก็มีนะมันขาดแค่ gameplay เฉยๆนะผมก็เลยให้อยู่ S แล้วกันนะเกือบจะ SS แล้วล่ะแต่ว่า ขาดอีกนิดนึงนะเสียดายไปนิดนึงนะครับก็เลยให้อยู่ตรง S นะครับถ้าเกิดเปลี่ยนลิงก์เป็น drop น้ำหอมแทนเนี่ยอาจจะขึ้นไป <laughs> เพราะว่าผมมองว่ามูลค่าน้ำหอมกับหยาดน้ำมันค่อนข้างต่างกันชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวละครสุดท้ายกันนะครับกับลิลูกะเวอร์ชันวาเลนไทน์เช่นกันนะครับซึ่งหลายคนคงไม่คาดคิดว่าน้องจะออกแบบมาได้เก่งขนาดนี้นะซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ได้คาดคิดนะครับปกติขอแค่ลิลูกะมันออกมาได้ดูดีระดับหนึ่งก็โอเคแล้วอันนี้คือแบบ ดูดีเกินที่คาดไว้เยอะมากเลยสงสัยไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะด้วย <laughs> ลิลูกะเวอร์ชันนี้นะมาขายความแรงโดยเฉพาะเลยนะครับในส่วนของลิงก์เนี่ยค่าพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยแรงขึ้น 30% นะครับเมื่อเลือดเต็มนะครับแล้วก็ลิลูกะอารมณ์เหมือนยูฮาบัตเลยนะมีเกรดใหม่ด้วยเกรดที่ถ้าฝั่งเราเนี่ยจัดการศัตรูได้โดยที่ลิลูกะอยู่บน field นะครับ ครบตามจำนวนจะได้ ability ต่างๆนะมาดูในส่วนของ ability ต่างๆของลิลูกะที่มันเพิ่มความแรงมาให้นะลิลูกะมีทั้งเบิ้ล hit skill บวก2แล้วก็ boost SP 80% ครับโอ้โห 2 อันนี้แค่ 2 อันนี้นะมันก็แรงมากๆแล้วอะแล้วก็ไปรวมกับเกรดอันใหม่ที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่ายังไม่หมดสำหรับลิลูกะลิลูกะยังมีในเรื่องของความแรงดิบๆไปอีก 40% ลิลูกะมีเสกสถานะผิดปกติให้ตัวละครต่างๆด้วย 5 วินาทีนะมีโอกาสเสกสถานะลุกกิน 5 วินาทีนะครับซึ่งสถานะลุกกินเนี่ยมันทำให้เราฟื้นฟูเลือดได้ดูดเลือดได้จังหวะที่อีกฝ่ายติดสถานะปกติ คือถ้าเกิดคุณไม่พร้อมเล่นต่อเลือดคุณจะหมดคุณไม่ต้องสู้คุณยืนเฉยๆเดี๋ยว monster มันก็ติดสถานะปกติเองคุณแค่ยืนรอแล้วคุณก็ได้เด้งเลือด นะครับมันทำให้ลิลูกะเนี่ยฟื้นฟูเลือดได้ง่ายมากและก็แน่นอนว่ามี passive ทำให้ศัตรูเสกสถานะปกติเอง boost HP 80% เนี่ยมันจะขึ้นมาถี่มากๆสำหรับลิลูกะนะครับแต่ก็ยังไม่หมดลิลูกะมีในเรื่องของ ระยะเพิ่มมาให้ด้วยทำให้ความคล่องตัวก็มีลดค่าป้องกันก็มีนะครับการที่มีลดเกราะด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห โหดมากๆครับคุณใส่ ability น้ำหอมลดค่าป้องกันไปอีก ไปเจอบอสเนี่ยดัน Limit Breaker Quest คุณประเคนไปเลยถ้าไม่ตายกดไปทีนึงปุ๊บคุณสาด skill สักอีกหนึ่ง skill อ่ะบอสน่าจะตายไปเลยไม่ก็2 skill บอสตายไปเลยนะครับมันแตกต่างมากบอสเจอลดค่าป้องกัน2ขั้นกับบอสไม่เจอลดค่าป้องกันเลยความถึกมันแตกต่างกันแบบคนละชั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น มีลดค่าป้องกันมาให้เป็น ability เสริมที่ดีมากๆครับลิลูกะมีครบ ความคล่องตัวนะability ต่างๆที่ช่วยให้เล่นนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นยกเลิกการเสกสถานะอย่างเงี้ยความแรงมีครบสำหรับลิลูกะนะครับนาเวอร์ชันนี้ผมให้เลย ระดับสูงสุดครับเขาเหมาะกับอยู่ rank ระดับสูงสุดเลยผมมองว่ามันเก่งอ่ะเก่งเก่งแบบแรงอ่ะนะครับคือความแรงเนี่ย แรงมากครับคือแรงแบบ ตู้อิจิโกะม่วงเวอร์ชันนี้ได้เลยอ่ะนะเผลอๆอาจจะแรงกว่าด้วยนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันใครแรงกว่ากันแต่ผมมองว่าแบบมันอยู่สูงอะลิลูกะเวอร์ชันนี้นะครับความแรงมีครบ ability ที่เอามาเล่นกับตัวเองก็ดีนะสร้างแบบทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นคือมันเล่นได้สบายมากสำหรับลิลูกะเวอร์ชันนี้นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ระดับ top ของตัวละครสีม่วงเลยนะครับความแรงแน่นอนมันอาจจะไม่เท่าคิวเก้หรอกคิวเก้มันแรงน่าเกลียด gameplay คิวเก้มันดีด้วยไอตัวนี้คือตัวขี้โกงทั้งความแรงทั้ง gameplay มันดูดีมากๆนะลิลูกะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็อันนี้คือ ระดับสูงสุดแล้วอะผมไม่อยากไปสร้างระดับสูงสุดอีกให้คิวเก้กับป้าแยกอะไรพวกนี้ผมไม่อยากไปสร้างเพิ่มแล้วไม่นั้นเดี๋ยว tier list มันจะรวนนะครับก็ให้มาอยู่ระดับสูงสุด แล้วกันสำหรับลิลูกะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะผมมองว่าเก่งเกินไปที่จะอยู่ระดับ god อะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต tier list ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 นะครับก็แน่นอนเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ตู้ limited ก็จริงแต่ว่าตัวละครออกแบบมาได้เก่งเกินความคาดหวังอะผมไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนั้นอะยิ่งลิลูกะนี้สะพายนะไม่คิดว่า จะแบบทำให้ผมให้เขามาอยู่ระดับสูงสุดได้อะนะจริงๆคือผมค่อนข้างงกระดับสูงสุดเหมือนกันนะผมไม่ได้แบบอยากจะให้ใครก็ให้อะบางตัวผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันขาดไปนิดนึงนิดนึงแต่ลิลูกานี่คือผมมองว่า gameplay ไม่มีปัญหา ability มันก็แรงอ่ะคือแบบมันไม่สะดุด ก็เลยให้นะการเล่นอะไรพวกนี้ง่ายด้วยลิลูกาเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะรวมถึงตัวอื่นๆก็เก่งเช่นกันนะครับก็ตามที่บอกนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะยิ่งคลิปเกี่ยวกับ tier list เนี่ยต้องใช้เยอะๆเลยนะครับผมเข้าใจอยู่บางทีมันอาจจะไม่ตรงที่เพื่อนๆคิดไว้นะบางตัวละครอาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆหน่อยนะเพื่อนๆนะครับก็เป็น tier list ของช่องผมแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ tier list PVP ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรอัปเกรดนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับมันไม่มีตัวละคร PVP เข้ามาใหม่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายนะรายเดือน เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่ถูกใจเพื่อนๆคนไหนก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าใครที่อยากจะเสริมอะไรในใต้คอมเมนต์ก็สามารถเสริมได้นะครับไว้เจอใหม่สวัสดีครับ